ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับกลับมาจุดที่เราขึ้นรถตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูบริเวณเจดีย์สีขาวอ่าโบอุโบสถสีขาวนั้นก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปบนเจดีย์นั้นกันครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the petty.
โอ้คุณผู้ชมครับ เราเจอพระอาจารย์พบโชคอยู่ที่นี่ครับผมคุณผู้ชมฮะด้วยความบังเอิญจริงๆครับท่านกำลังให้พรกับ ญาติโยมอยู่ที่นี่ครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เราโชคดีมากๆเลยครับ ที่ได้มาเจอท่านตรงนี้ครับผมโอ้ นี่แหละครับท่านอาจารย์พบโชคครับคุณผู้ชมครับผม ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเจอท่านอยู่ตรงนี้ครับผมอาคุณผู้ชมสาธุไปนะครับมีโอกาสมาร่วมทำบุญกันที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอเคมาถึงที่นี่นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ใส่แอลกอฮอล์ให้กับเราครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไป ไปบริเวณด้านในกันครับบริเวณนี้ผมไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับผม ก็เป็น อุโบสถสีขาวที่สวยงามมากๆเลยครับแล้วก็บริเวณตรงกลางก็เป็นองค์พระพุทธรูปพระประธานสีขาวครับบริเวณด้านหน้าผมซูมให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆกันนะครับคุณผู้ชมครับว้าว สวยงามมากครับผมสวยงามมากฮะ ดูสิครับคุณผู้ชมครับผมถ้ามีโอกาสนะฮะมาดูด้วยตัวเองสักครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายาม ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพที่กว้างมากที่สุดสำหรับตรงนี้ครับบริเวณเพดานนะครับของพระอุโบสถนะครับรวมทั้งผนังฮะก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมแม้ว่าคุณผู้ชมจะมองเห็นภาพอยู่ตอนนี้นะมันดูขาวทึมๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นสีขาวสะอาดเลยนะครับเนื่องจากว่าเราใช้มือถือในการถ่ายครับบางทีมันก็ไม่สามารถจะปรับแสงให้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้ครับแต่หากคุณผู้ชมมาเที่ยวมาชมด้วยตัวเองที่เนี่ยจะเห็นความสวยงามที่น่าตกตะลึงมากเลยครับ ขากลับครับผมเราก็มาแวะกราบหลวงพ่อท่านอีกครั้งหนึ่งฮะก่อนที่จะเข้าไปที่เจดีย์เก้าชั้นครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายอย่าลืมมาที่นี่นะครับ เมื่อมาที่นี่ครับเราจะพบป้ายตรงนี้ว่าที่อาคารแห่งนี้หรือว่าเจดีย์เก้าชั้นนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะครับใครที่ต้องการจะมาทำบุญฮะก็สะดวกสบายมากๆเลยครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะก็มีเรื่องให้คุณผู้ชมสามารถที่ทำบุญได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินนะครับผมการซื้อข้าวสารฮะเพื่อทำบุญให้กับคนชราและเด็กกำพร้าที่นี่ครับแล้วเข้ามาฮะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเห็น ได้อย่างแน่นอนเลยก็คือเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่มากๆครับที่ทำจากไม้ทั้งหลังเลยนะทั้งทั้งองค์เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมก็สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็บริเวณชั้นต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะครับรวมทั้งพระพุทธรูปที่ทำจากไม้จำนวนมากเลยครับ ที่รู้สึกว่านะฮะปิ่นโตที่บ้านตัวเองนะมีขนาดใหญ่แล้วนะครับขอให้เปลี่ยนใจตอนนี้เลยเพราะปิ่นโจปิ่นโตที่เป็นเสบียงทิพย์ที่นี่ใหญ่มากๆเลยครับ ที่นี่เป็นเจดีย์เก้าชั้นครับแต่คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าแม้ว่าอากาศจะเย็นสบายอย่างนั้นแต่ว่าผมนี่เหงื่อท่วมเลยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมที่ถึงเก้าชั้นไหมแต่จะพยายามทำให้ได้ครับ เราก็จะพาคุณผู้ชมขึ้นไปที่ชั้นสองกันแล้วครับผมพาขึ้นไปปุ๊บก็จะวนให้หนึ่งรอบเนื่องจากว่าโดยรอบของที่นี่นะฮะโดยรอบของที่นี่ก็จะมีพระพุทธรูปหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมฮะปางต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับอย่างปางที่เห็นอยู่ตอนนี้ฮะเรียกว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพยากรณ์ครับผมไป ต่อไปฮะปางเนรมิตครับผมขออนุญาตเดินไปและอาจจะหอบเหนื่อยไปบ้างเวลาที่ถ่ายคลิปวิดีโอครับนี่ชื่อว่าปางประธานพรครับผม แล้วก็ไปปางอายุยืนต่ออายุครับผมนี่ฮะป๊าบเข้าไปครับผมปางประธานบุตรครับอันนี้น่าสนใจมากเลยหากว่าดูนะครับเราจะพบว่าที่ตัวเด็กนะฮะก็จะมีสีซีดๆนิดนึงไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเช่นกันครับผมต่อไปเป็นปางบริกรรมภาวนาครับผมปางบริกรรมแล้วก็เป็นปางเภสัชครับก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องหยูกยาอะไรต่างๆพวกนี้แหละเนาะ ต่อไปมีปางปราบมารด้วยครับคุณผู้ชมครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมถือกระบี่ฮะว้าว ต่อไปปางบรรลุธรรมแรงกรรมครับผมแล้วก็ ปางจาริกจาริกเผยแพร่ธรรมครับผมแล้วก็ปางประทานพรแบบดีดน้ำมนต์ฮะแล้วก็องค์สุดท้ายที่เราจะดูกันตรงนี้ก็คือปางปราบมารแบบสามภาคครับเอ๊ะอันนี้น่าสนใจฮะก็คือว่าสังเกตด้านหนึ่งนะครับผมก็จะหน้าเหมือนแบบพระโพธิสัตว์เป็นยักษ์สามตาฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เออผมไม่แน่ใจครับว่าอะไรยังไงคุณผู้ชมดูเองแล้วกันนะครับผมอธิบายไปกลัวผิดเดี๋ยวจะโดนด่าไปขึ้นไปที่ชั้นสามกันครับ อ่า ตอนนี้ก็ทั้งหอบทั้งเหนื่อยและเหงื่อท่วมตัวครับคุณผู้ชมอดทนกับผมนิดนึงนะถือซะว่าคุณผู้ชมได้มาเที่ยวด้วยตัวเองครับผมโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยฮะเพราะเท็ดดี้พาดูให้เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ ตรงนี้เราเจอนี่ครับผม องค์แรกเลยฮะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางประธานยศตำแหน่งครับผมเออมีด้วยฮะปางประธานยศตำแหน่งครับผมใครที่เป็นข้าราชการนะ โดยเฉพาะข้าราชการและการอาย้ำการยศต้องการตำแหน่งเพิ่มเติมก็มาดีนี่ได้ครับต่อไปฮะเป็นปางบริกรรมนั่งสมาธิครับผมปางก่อสร้างสำเร็จด้วยครับผมมีปางก่อสร้างสำเร็จด้วยครับ ปางบิณฑบาตฮะบิณฑบาตครับผมมา เฮ้ยเดินไปหอบไปเหนื่อยไปครับ <laughs> ปางประทานพรครับดีดน้ำมนต์ฮะแบบนั่งนะครับผมปางสุขสบายครับปางสุขสบายไปไปดูปางอื่นกันต่อ ปั๊บอันนี้ปางอะไรเอ่ย ปางประทานทรัพย์ครับคุณผู้ชมฮะมีประทานพรประทานทรัพย์ประทานยศตำแหน่งครับผมมาปางออกบวชฮะเอ๊ะอันนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปแล้วนะครับไม่ใช่พระโพธิสัตว์แล้วเนาะ น่าจะเป็นพระพุทธรูปฮะมาปุ๊บเข้ามา ปางกินเจครับผมเอ๊ะมีปางกินเจด้วยครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยฮะ ต่อไปเป็นปางแสดงธรรมครับมาก็นั่งอ่านคัมภีร์นะครับผม ปางรับบุตรนะเมื่อสักครู่นี้ข้างล่างเราเจอปางประธานบุตรใช่ไหมตอนนี้เป็นปางรับบุตรครับมาไปองค์สุดท้ายสำหรับชั้นสามครับผมมาดูปางสุขสบายแบบนั่งโบกพัดฮะแต่ว่า ไม่รู้พัดหายไปไหนครับไม่เป็นไรเราไปดูอ้อยังมีอีกฮะยังมีอีกปางประธานอ้อใช่แล้วล่ะที่เราเจอเมื่อกี้ไงฮะองค์แรกไปทีนี้ไป ชั้นที่สี่กันครับ นะ เหนื่อยหน่อยแต่ผมว่ามันคุ้มนะที่คุณผู้ชมจะตามดูผมตอนนี้ พอมาที่ชั้นที่สี่ครับผมว้าว เราเจอพระพุทธรูปฮะ พอมาถึงชั้นที่สี่ครับคุณผู้ชมฮะเราเจอพระพุทธรูปที่ทำจากไม้ฮะพระพุทธรูปที่ทำจากไม้กับองค์ซ้ายที่ทำจากน่าจะเป็นโลหะครับผม องค์นี้ ชื่อว่าหลวงพ่อโสธรครับผมแต่ว่า ผมสังเกตว่าที่ ปากหลวงพ่อนะครับก็จะมี สีแดงๆครับผมหรืออาจจะทำไม่เสร็จหรือเสร็จแล้วแต่เป็นแบบนี้หรือยังไงอันนี้ไม่ไม่ทราบได้นะครับคุณผู้ชมครับผมไม่มีใครแถวนี้ให้ถามด้วยปะ เราขึ้นไปสู่ชั้นต่อไปกันครับถ้าคุณผู้ชมไม่รำคาญเสียงหอบเสียงเหนื่อยของผมนะคุณผู้ชมจะได้เจออะไรสวยๆเยอะเลยล่ะ ไป ขึ้นไปต่อไปน่าเป็นชั้นที่ห้านะครับ ว้าขึ้นไปชั้นที่ห้ากัน ชั้นที่ห้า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 มีอะไรว้าวชั้นที่ห้าครับคุณผู้ชมฮะเป็นน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม พันมือนะครับ เมื่อมาถึงชั้นนี้ครับน่าจะเป็นหลวง สมเด็จพุทธจารย์โตนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับเนี่ยฮะอ๋อก็จะเป็นทำด้วยไม้ครับคุณผู้ชมครับใช่แล้วฮะเพราะว่าตรงป้ายนั้นมีบทสวดชินบัญชรนะครับผมเนื่องจากว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับท่านก็เป็นผู้ เขียน บทสวดชินบัญชรขึ้นมาครับไปขึ้นไปดูชั้นต่อไปกันครับ ในส่วนชั้นที่แปดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางนาคปรกครับคุณผู้ชมครับผมปางนาคปรกทั่วๆไปฮะแต่ว่าทำจากไม้ครับผมก็เป็นพระพุทธรูปที่ มีความละเอียดสวยงามมากๆครับในชั้นที่แปดนะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นที่เก้ากันต่อเนาะพอมาถึงชั้นนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่านี่ชั้นที่แปดหรือชั้นที่เก้าน่าชั้นที่แปดนะครับเราก็จะเจอกับพระสังกัจจายครับผมพระสังกัจจายที่ทำด้วยไม้เช่นกันครับผมแล้วก็มีความสวยงามมากเพราะว่าทุกชิ้นนี่คุณผู้ชมสังเกตไหมผมบอกว่าสวยงามนี่คือเขาสวยจริงๆนะคุณผู้ชมครับสวยทุกชิ้นเลยแล้วก็ทำงานฝีมือฮะ ทำด้วยไม้ทั้งองค์นะครับคุณผู้ชมฮะสวยไหม สุดยอดคิดว่าชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นแปดนะครับและทีนี้เมื่อเราจะขึ้นไปสู่ชั้นบนสุดครับบันไดเปลี่ยนไปครับเป็นบันไดวนแบบนี้ฮะทำด้วยโลหะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้ว เขาให้เราขึ้นมาไหมเพราะว่าบันไดค่อนข้างจะแคบเลยฮะคุณผู้ชมครับผม และเมื่อขึ้นมาแล้วฮะเราเจอกับ เอ่ออะไรแล้วเนี่ย เขาไม่ได้บอกครับคุณผู้ชมฮะแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมมีสององค์ครับมีองค์เล็กกับองค์ใหญ่ที่ทำด้วยไม้เช่นกันครับก็ ไม่ไม่ไม่มีป้ายบอกนะฮะเอาเป็นว่าผมขอเดาว่าเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วกันนะครับผมสององค์นี่ฮะ นี่คือชั้นบนสุดแล้วครับของส่วนของเจดีย์เก้าชั้นฮะแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูวิวโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับผมมาดูวิว รอบๆกันครับมานี่คือ ยอดเจดีย์เก้าชั้นที่ว่าไม่ใช่ทุกคนก็จะขึ้นมาได้นะครับ สาเหตุเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดให้ขึ้นมาตรงนี้ตลอดแต่ว่าช่วงนี้เขาเปิดให้ขึ้นมาครับเมื่อคุณผู้ชมมาอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเห็นนี่เลยครับนี่ องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่เราขึ้นไปเมื่อตอนแรกกันนะฮะอยู่บริเวณด้านหน้าของด้านหน้าของเราตรงนี้ครับผมนี่ฮะองค์เจ้าแม่กวนอิมที่สีขาวที่สูงใหญ่มากๆเลยครับผมนี่จะพาคุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะฮะทีนี้ดูจากบริเวณใกล้ๆหน้าต่างครับโอ้ มาโอ้โหเป็นไงบ้างฮะเชียงรายบ้านผมน่าอยู่ไหมครับคุณผู้ชมครับมาเที่ยวกันได้นะฮะนั่นแหละฮะโรงพยาบาลที่หลวงพ่อท่านกำลังสร้างครับเอาไว้สำหรับรักษาฟรีฮะโดยการใช้เงินบริจาคของสาธุชนทุกคนที่มาทำบุญที่นี่แหละครับ และตอนนี้ครับผมก็ยังอยู่ที่ชั้น เก้า อยู่ด้วยความ เหนื่อยมากครับ เนื่องจากว่าทางก็ค่อนข้างชันนิดนึงครับ แต่ก็รู้สึกสุขใจที่ได้เอาเรื่องราวดีๆ พวกนี้มาฝากคุณผู้ชมครับแม้ว่าคุณผู้ชมจะไม่ได้มา แต่ก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างของที่วัดห้วยปลากั้งเช่นกัน หากคุณผู้ชมชอบใจนะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของเรา แล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในทุกที่ที่เราสามารถไปได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ